โฟร์อีฟ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับ วันนี้เราจะมา React T-Pop Stage ของ โฟร์อีฟ กันจ้า <laughs> ตอมอรีแอค เนื่องจาก T-Pop Stage อี พี ที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับผม โฟร์อีฟ ได้ทำการ Performance สอง Stage ด้วยกันนะครับผมก็คือ หนึ่ง เลยก็คือภาพหลอน สอง คิดแต่ไม่ถึงที่ featuring กับพี่ สแตมนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมา React ให้ For I ทุกคนนะครับ ได้ดูทั้ง สอง Performance เลยเนาะว่าจะเป็นยังไงแล้วดีขนาดไหนนะครับผมเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูคิดแต่ไม่ถึงกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค อุ้ยสวยอ่ะ หุยชอบชอบความแบบ ชอบความแบบ เอ้ยสวยอ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ สแตมไหมพี่วัด เออ พี่สแตมเป็นอ่า โฟร์อีฟ คนที่แปดแล้วนะครับ <laughs> ว้าว เพลงใหม่เลยอ่ะ
คิดอยู่ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืน คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืม
ว้าว
น้อยลงทุกวัน
ที่เราคุยกัน
ที่เราคุยกัน เพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไป
คิดแต่ไม่ถึง
ว้าวตาออม
คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง
วิผมตรงสวยมาก ผมตรงและสั้นอุ้ยสวยมาก
คิด คิดแต่ไม่ถึงเธอ เธอรู้บ้างไหม
ว้าว คุณก้อย
ว่ามีใครทนถึงเธอเป็นอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่
คุณก้อยผมเขียว ว้าวโฟอี โอ้ยพันมันสวยมาก
ไหม
โอ้ย
ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป
โอ้ยสวยทุกคนอุ้ยแฮนนาอุ้ย
ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
อุ้ย ไม่รู้ชมใครเลย
คิดแต่ไม่ถึง คิด คิดแต่ไม่ถึงเธอ คิดแต่ไม่ถึง
ว้า ว
คิด คิดแต่ไม่ถึงเธอ คิดแต่ไม่ถึง
ว้า วเพราะมาก
คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ
ว้าวสวยมากเลย
ยังนึกถึงวันนั้น วันที่เราหัวเราะกันไม่เคยลืมรอยยิ้มเธอสักครั้ง
จำได้ไหม
จำได้ไหม
วันที่เราทะเลาะก ให้ฉันอยู่ทุกครั้ง
ว้าว
ทุกความทรงจำ
ดีมาก
ทำให้ฉันคิดแต่ไม่ถึง
คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ
คิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ เธอรู้บ้างไหมว่ามีใครทน
อุ้ย
ลุคนี้ดีอ่ะ
ทุกข์ทรมา
ลุคนี้ตาออมสวยมาก
น อยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า
ให้เป็น เอ็มวีพี โอ้โห เสียงไม้
ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ไม่ต้องสืบ โอ้ ดีมาก
ฉัน ไม่คิดไปเองใช่ไหม
โอ้ my god เสียงคุณโจ
ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป
ส่งไปได้เพียงแค่ความทรงจำที่มีเราเรื่อยมา
ฮะ ใช่ผมสีเขียวสวยมาก
แค่ นึกภาพตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา
เมื่อก่อนเป็นน้ำเงินไง แล้วสีมันหลุด
รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป
ส่งไปไม่เคยถึงเธอ
อาอายคือแบบเกาหลีมากเลยอ่ะ
โอ้ยคือแม่นายอนมากเลยอะ นายอนนายอนเวอร์ เรียกใหม่เป็นน้องนายอน
ความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า
อุ้ย ดีอ่ะ
ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า
เหมือนเจ้าหญิงเลยเนาะ
โอ้ยเสียงดีมาก
ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม
แอนนา
ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป
น้ำไหล
น่ารักมากเลย
ส่งไปได้เพียงแค่ความทรงจำที่มีเราเรื่อยมา แค่นึกภาพตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา
โอ้ยเสียงดีทุกคน คุณไมค์ก็แบบ
รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไป
น้องโอมก็ดีอ่ะ สวยทุกคนเลยอ่ะ โอ้ยสวยทุกคนเลยสไตลิสต์กับ costume สวยมาก
ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย อยากให้รู้ว่าในทุกช่วงเวลา
ไม่เคยไม่คิดถึงเธอเลย
โหดีอ่ะ
ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ เลย
ว้าว สวยมาก สวยทุกคน โอ้ ตอมอรีแอค และก็ต่อไปนะครับผมเป็น stage ของภาพหลอนแล้วนะครับผมซึ่งภาพหลอนเนี่ยได้ทำการปล่อย เอ็ม วี มาแล้วใช่ไหม เขาก็ได้ทำการขึ้น stage ของ T-Pop Stage ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาดูกันซิว่าภาพหลอนเนี่ยจะเศร้าขนาดไหนและสิ่งที่เขาสื่อออกมาให้เราเนี่ยจะปวดหัวใจขนาดไหน ไปดูกันเลยจ้า ตึงตึง ตึงตึง
อยู่ในคืนฝัน อยู่กับวันเหงา อยู่กับความรวดร้าวและหวั่นไหวอยู่ยังเจ็บช้ำ
ว้าว ดนตรีสดด้วยอ่ะ
อยู่ยังเดียวได้คล้ายๆคนจะขาดใจ ภาพในวันนั้น
สวยมาก
อยู่ในความฝัน อยู่ในใจของฉัน ไม่จางหาย ภาพความเจ็บช้ำ อยู่ภายในใจไม่รู้เมื่อไรจะลืม และทุกครั้ง ที่ฉันต้องการจะลืมจะลบภาพเดิ
หน้าคุณโรเซนบรูม
มๆมันเหมือนเรื่องราวยังตกและย้ำซ้ำเติมให้เจ็บช้ำขอถามสักคำว่าฉันจะลืมเธออย่างไร
โอ้ยแม่นาย อน อุ้ยเสียงพันก็ดีมากเลยอ่ะ
ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนในใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึง
ได้มีเต้นเนาะ ว้าวสวยมาก
อยู่ในใจวอนขอวอนให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหมลืมใจฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลายภาพเธอยังคอยหลอนใจ
อุ้ยร้องสดด้วยนะ เสียงคุณโจดีมากเลยอ่ะ คนที่เจ็บตรงนี้
คนที่อยู่ทางนี้ไม่ค่อยดีแต่มันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจจะมาจริงกันแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่ค่อยแก้วจริง
อุ้ยเป็นแบบเวอร์ชันร็อกด้วยอ่ะ
ทุกอย่างที่เธอทำมันจะกลายเป็นภาพ
ว้าว ขนลุก
มันจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจออยากรับรู้ ทุกๆเรื่องราวที่เธอและฉันได้ทำเอาทุกเรื่องราวที่เจ็บและช้ำเสียใจ
โอ้สวยมากเหมือนมินชยาเวอร์
ไม่ได้ ขอถามสักคำว่าฉันจะทำได้อย่างไร
สวยมากสวยมากจริง
ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันเมื่อเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนในใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึง
โอ้ยไฟ เศร้ามากเลยอะ
อยู่ในใจวอนขอวอนให้เธออย่าทำให้ใฉันยิ่งบอกช้ำช่วยทำให้ฉันไม่ทำเธอจะได้ไหมเรื่องเธอเองฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลายภาพเธอยังคอยหลอนใจ
โอ้โหเสียงเพราะทุกคนเลยอ่ะ เพราะเนาะ ชอบนี้
คนที่อยู่ทางนี้ไม่เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจทำมาที่กับแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่ค่อยเข้าเท
ชอบความมันเป็นร็อกอ่ะ
ทุกอย่างที่เธอทำมันกลายเป็นภาพจำมันจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจอ
เอ อ วู้
เรื่องราวที่ดีของเราในวันนั้น แล้วมาวันนี้มันกลายเป็น ภาพหลอน
เออ ทุกคนสื่ออารมณ์ออกมาได้แบบ กินใจมากนะครับ <laughs> ตอมอรีแอค บอกเลยว่าอารมณ์ที่สื่อออกมาเนี่ย ดีงามพอๆกับการร้องที่มันเพราะและซึ้งและกินใจมากๆเลยทุกคน คือยิ่งฟังยิ่งดีอยากฟังหลายๆรอบอยากดูหลายๆครั้งเลยกับ T-Pop Stage ภาพหลอนเนี่ยทุกคนมันดีงามมาก ด้วย costume ด้วย makeup ด้วย hairstylist ด้วยเพลงที่เปลี่ยนไปเป็นแบบร็อกด้วยแบบปังปังปังอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยมันดีมากไม่พอร้องสดอีกต่างหากคือไม่รู้จะ ติอะไรเลยมันมีความดีมีความกลมมีความอร่อยของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะมันแบบภูมิใจมากๆเลยอ่ะการที่ได้เห็นเจ็ดสาวเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและเรารู้สึกว่าเขาอยู่ในจุดที่เป็นอะไรก็ได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วทุกคนเรารู้สึกว่าเขาเป็นศิลปินที่ดีเป็นศิลปินต้นแบบให้กับน้องๆรุ่นใหม่ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะทุกคน <laughs> ตอมอรีแอค ก็สุดท้ายนี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะจ๊ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ตอมอด้วยนะครับผม หวังว่าทุกคนจะชอบ React โฟร์ อีฟ ที่ตอมอ React ให้ดูบ่อยๆนะครับผม วันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว มีอะไรคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะจ๊ะ
อย่างที่เธอทำมันกลายเป็นภาพจำมันจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจอ
วันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
เรื่องราวที่ดีของเราในวันนั้น แล้วมาวันนี้มันกลายเป็น ภาพหลอน